สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการของ JDS Channel นะครับ พบกับผมนะครับแบงค์เองนะครับ วันนี้ก็อยากมาบ่นเรื่องนึงครับ เรื่องมันก็มีอยู่ว่าปัญหาก็คือ ตอนนี้ก็ใกล้จะงานแต่งแล้วครับ ผมก็เพิ่งมารู้ก็ก็ก็ไม่ได้คิดว่ามันจะยากอะไรขนาดนี้นะครับ ก็คือในงานแต่งของประเทศลาวอะครับ ก็มันมีประเพณีหนึ่งก็คือต้องมีการรำรำอะครับ แต่ที่ลาวเขาจะเรียกฟ้อนนะครับ ก็จะอะไรอะไรประมาณอะไรประมาณนี้ครับ แต่ก็อย่างว่าครับเราแบบผู้ชายอะครับแม่งแบบ รำไม่เป็นเลยครับ ก็มันโอ้โหมานั่งดูเนี่ยครับ เพิ่งซื้อแผ่นมาเนี่ย แผ่นเขาสอนเกี่ยวกับการรำหรือการฟ้อนเนี่ยครับ นี่ฟ้อนในงานแต่งเพราะที่ที่ประเทศลาวก็คือเขาสำคัญนะครับสำคัญเรื่องนี้มากๆเลยครับ ว่าต้องมาฟ้อนรับแขกนี่ไม่ใช่แค่เจ้าสาวนะครับ ต้องฟ้อนกับแบบว่าผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ผู้หลักทุยผู้หลักผู้ใหญ่ที่มาจากงานนะครับ มามาร่วมในงานแล้วก็ต้องมาฟ้อนอะไรอะไรประมาณนี้ครับ ทีนี้แม่งแบบ เนี่ยครับ เอาผู้ชายนักกล้ามเนี่ย <laughs> แม่งแบบผมแข็งไปหมดครับ ตอนนี้ก็คือมีเวลาแค่ประมาณสองอาทิตย์อะครับสองอาทิตย์นี้ก็คือต้องเอาไงก็ได้ครับ <laughs> ต้องต้องต้องฟ้อนให้เป็นทีนี้ ปวดหัวมากครับ ก็เลยมาบ่นให้ฟังครับ บางคนอาจจะคิดไม่ออกนะครับ ว่าฟ้อนนี้มันจะออกมาเป็นในรูปแบบไหนครับ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวผมให้ดูแล้วกันครับ ตามนี้ครับ
รำวงกันก่อนสำราญใจ ให้จิตผ่องใสห้องลำไปใจเพลิน รำวงพร้อมพากันเดิน
อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนั่นแหละครับ โอ้โหดูแต่ละคน แบบว่าอย่างคูลครับ นี่คือ จะให้นักกล้ามเนี่ยครับ นักกล้ามอย่างผมไปฟ้อน ผม ปวดหัวมากครับ ตอนนี้ก็ ยังไงก็ขอตัดคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้ามีอะไรคอมเมนต์ด้านล่างให้หน่อยนะครับ ก็บางทีใครมีประสบการณ์อะไรก็ช่วยคอมเมนต์อะไรบอกผมก็ได้ว่ามีทริคหรือมีมีวิดีโอหรือมีอะไรก็ได้ครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ขอตัดคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะก็เดี๋ยวจะพยายามดูแผ่นเนี่ยครับ และจะพยายามศึกษาพยายามก็เรียนรู้ครับ เดี๋ยวจะมาโชว์ผลงานให้ดู เดี๋ยวมาลองมาดูติดตามนะครับว่าการฟ้อนของผมนี้จะเป็นยังไงจะออกมาแบบหุ่นยนต์อะไรหรือเปล่า โอเค ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ฝากกด subscribe JDS Channel นี้ด้วยนะครับ ก็เจอกันใหม่ในคลิปบ่นรอบต่อไปแล้วกันครับ โอเคครับ see you again ครับ